สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอสังหาหน้าหวาน by เคียงเดือนค่ะ จากเพจ Bangkok Asset Agency อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ มีหลายคนถามเข้ามาว่า อยากเป็นนายหน้าอสังหา เราต้องรู้อะไรบ้าง อย่างแรกเราต้องรู้จักประเภททรัพย์กันก่อน ว่ามีประเภทอะไรบ้าง เช่น ที่ดิน บ้าน อาคารชุด แต่ละประเภทนี้ความต้องการและกลุ่มลูกค้าไม่เหมือนกันนะคะ อย่างที่สองต้องรู้จักช่องทางการหาทรัพย์ ปัจจุบันก็มีหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นลงพื้นที่หาทรัพย์ ดูที่ประกาศขายในอินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือ connection ญาติพี่น้องคนรู้จักก็ได้ค่ะ สาม เราต้องรู้จักราคาตลาดของทรัพย์นั้นๆ เพื่อที่จะไปแนะนำราคากับเจ้าของทรัพย์ได้ ทรัพย์ที่จะขายได้ง่ายต้องอยู่ที่ราคาตลาดด้วย สี่ เราต้องรู้วิธีและช่องทางทำการตลาด ปัจจุบันเราติดป้ายอย่างเดียวไม่ได้แล้วค่ะ ต้องหาช่องทางการทำการตลาดใหม่ด้วย ห้า ต้องรู้วิธีการคัดกรองลูกค้าผู้ซื้อ รวมถึงความรู้เรื่องของสินเชื่อเบื้องต้น เพราะผู้ซื้อทรัพย์ส่วนใหญ่มักซื้อด้วยการกู้สินเชื่อค่ะ และข้อ หก จะต้องรู้เรื่องขั้นตอนการทำธุรกรรม กับทางกรมที่ดิน นิติกรรมสัญญาต่างๆ ซึ่งนายหน้าจะต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายทรัพย์นั่นเองค่ะ
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด See First เราจะมาแชร์เคล็ดลับการเป็นนายหน้ามืออาชีพ รับประกันว่าอาชีพนี้ไม่มีเพดานเรื่องของรายได้ครับ
หากคุณอยากเป็นคนแรกที่อัปเดตข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆก่อนใคร ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆมากมาย ส่งตรงถึงหน้าจอคุณ อย่าลืมครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และกดติดตาม Bangkok Asset เราไม่อยากให้คุณพลาดบ้านคุ้มๆทุกหลังจริงๆครับ